สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่องถวิลฟาร์มนะครับ ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาจับลูกหมูนะฮะส่งลูกค้ากันนะครับ สำหรับลูกหมูคอกนี้ก็ เป็นลูกหมูอายุ 40-45 วันนะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นที่ผม จับส่งลูกค้านะครับจะมีการชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ เพื่อจดน้ำหนักเฉลี่ยให้กับลูกค้านะครับแต่ละ เจ้านะครับซึ่งเป็นลูกค้าประจำกันนะครับ ลูกหมูไซส์ที่จับนะครับ น้ำหนักเฉลี่ยนะครับ ก็จะอยู่นะครับ 13-15 โลนะครับ เฉลี่ยนะครับน้ำหนักเฉลี่ยคือ ถ้าสมมติ ลูกค้าสั่ง15 ตัวนะครับก็จะเป็นน้ำหนักเฉลี่ยไป แต่น้ำหนักลูกหมูตัวที่เล็กสุดก็ น้ำหนักนะฮะจะไม่ต่ำกว่า 12 กิโล นะครับที่จะส่งให้กับลูกค้า นะครับซึ่ง ลูกค้าที่ได้หมูในไซส์นี้ไปก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่เสี่ยงเท่ากับ ลูกหมูที่เรา ซื้อเป็นลูกหมูหย่านมไปแล้วก็ต้องไป อนุบาลเอาเองลูกหมูชุดนั้นคือ ในมุมมองของผมผู้เลี้ยงนะครับ ถ้าใครที่เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาเลี้ยงหมูนะครับช่วงที่หมูราคา ดีแบบนี้แต่ต้นทุนอาหารก็สูงเช่นเดียวกัน การที่เราซื้อลูกหมูใหญ่นะครับเข้าไปเลี้ยง ลูกหมู ที่น้ำหนัก นี่ครับอยู่ราวๆประมาณ10กว่าโลขึ้นนะครับจนถึง15 กิโล16 กิโลเนี่ยซึ่ง ตาม เรารายย่อยทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยขายกันเพราะว่า ต้นทุนอาหารในการอนุบาลก็ค่อนข้างสูง นะครับซึ่งผมอนุบาลชุดเนี้ย นะครับ ลูกหมูที่40 ถึง 45 วันนะครับ ถ้ากินอาหารเบอร์เรียนหลังจนถึง15 กิโล ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งอาหารก็ซื้ออยู่กระสอบ700 770 780 บาทนะครับต่อกระสอบ ซึ่งลูกหมูก็ เฉลี่ยนะครับออกมาก็กินอาหารอยู่ที่ตัวละ200เกือบ40 บาทนะครับ ต่อตัว นะครับซึ่งลูกหมูในระยะนี้ที่จับส่งลูกค้าก็กินอาหารเก่ง นะครับทุกตัวในเรื่องของการถ่ายเหลว ท้องเสียก็ไม่มีปัญหานะครับ เราเช็คก่อนส่งลูกค้านะครับทุกตัว ซึ่งอาหารลูกหมูที่กิน ในชุดนี้ก็จะเป็นอาหารเบอร์เรียรางนะครับ แรกเกิดจนถึง15 กิโลนะครับโปรตีน 20-21% นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ จับลูกหมูนะครับมาส่งลูกค้า แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อ เราจะได้รู้ว่า ลูกหมูที่เราอนุบาล 45 วันนะครับ 40-45 วันเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ย นะครับแต่ละคอกเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งลูกหมูแต่ละคอกก็น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับทุกท่านครับ บางคอกหย่านมที่ 28 วัน นะครับหรือ 30 วันก็แล้วแต่แม่นะครับ บางแม่ที่แม่เขาสมบูรณ์ผมก็จะลากนะครับ ระยะ การหย่านมนานขึ้นนะครับเพื่อให้ลูกหมูตัวใหญ่นะครับ ซึ่งลูกหมูตัวใหญ่เป็นระยะเวลาในการมา ที่เรามาอนุบาลลูกหมูนะครับก็จะทำให้ ลูกหมูเนี่ยไม่ค่อยโทรม นะครับน้ำหนักหย่านมค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแล้วลูกหมู เวลาที่เรานำมาอนุบาลต่อ ก็ ช่วงเวลามันจะสั้นลงนะครับอาจจะ สั้นลงถึง4 วันหรือ 5 วันนะครับที่สามารถจับส่งลูกค้าได้ ซึ่งผมก็จะมองในเรื่องของ สุขภาพหมูเป็นหลักนะครับแล้วก็การกินอาหาร ของหมูเป็นหลักซึ่ง ก่อนที่เราจับส่งลูกค้าก็ต้องมีการ ตรวจดูสุขภาพหมูนะครับก่อนส่ง ทุกๆครั้งนะครับว่าหมูพร้อมหรือยัง นะครับการกินอาหารต้องเก่งนะครับถ่ายอึ เหลวนะครับถ่ายเหลว ต้อง ไม่มีนะครับในคอกนั้นที่จะจับส่งลูกค้า นะครับ แต่ละตัวก็ มีเล็กสลับใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็17 กิโลนะครับเพื่อนๆครับ ชั่งแล้วก็จดนะครับจดไว้ ก็จับคนเดียวฮะจับคนเดียวเทคนิคการจับคนเดียวของผมก็คือ งดอาหารหมูนะครับในช่วงเย็นนะครับให้เขา กินแบบไม่อิ่มมากนะครับ เพื่อให้ตอนเช้าเราจะได้ ให้อาหารนะครับแล้วเขาก็จะรุมกินอาหารเราก็ใช้จังหวะที่เขารุมกินอาหารนั่นแหละ จับนะครับทำการจับนะครับแล้วก็นำมาชั่งกิโล นะครับแล้วก็ ถ่ายใส่รถเข็นนะครับ จุดนี้ทั้งหมดก็19ตัว นะครับจับส่งลูกค้า ช่วงเช้านะครับ ถ้าถามว่า เลี้ยงลูกหมูขายนะครับ มีกำไรไหมกำไรเยอะไหม นะครับผมบอกได้เลยว่า เลี้ยงลูกหมูขายนะครับ กำไรน้อยมากนะครับ ซึ่ง ต้นทุนนะครับกว่าเราจะได้ในแต่ละขอบ ในแต่ละรอบซึ่งแม่พันธุ์ก็ต้องอุ้มท้องใช่ไหมครับ อุ้มท้องระยะเวลาต้อง110กว่าวันนะครับ114วัน เราก็ต้องมาอนุบาลอีก นะครับ จากที่เขาคลอดมากว่าเราจะ ใช้เวลาร่วมๆกับ5เดือนเกือบ6เดือนนะครับที่เราจะได้ลูกหมู แต่ละรุ่นออกมานะครับ ส่งป้อนถึงมือลูกค้า ซึ่งกำไรผม กล้าบอกได้เลยว่าหลักร้อยบาทนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้นทุนอาหารสูงมากๆนะครับแต่ยังไงก็ต้องสู้นะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพนะครับ อาชีพของเราเองนะครับเป็นนายของตัวเอง นะครับเรา มีเวลาทุ่มเทให้กับเขามากๆนะครับแน่นอนเขาก็ต้องให้ผลผลิตเรานะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นการวางแผน ที่เราต้องวางแผนเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อจัดการ นะครับวางแผนการจัดการภายใน เรานะครับเพื่อจะทำยังไงให้ต้นทุนเรา ถูกลงในเมื่ออาหารในยุคอาหารที่มันแพงแบบนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับทุกท่านครับที่ เราจับหมูส่งลูกค้า นะครับ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่บอกได้เลยว่าหนักมากแน่นมากนะครับ จะปีนฮะจะปีน แต่ช่างไม่นิ่งครับ วิดีโอก็จะเวียนหัวหน่อยนะครับ ทุกท่านฮะนะครับก็เป็นการ จับหมูส่งลูกค้านะครับชุดนี้ ในรอบเดือน มิถุนายนนะครับ ซึ่งลูกหมูที่ฟาร์มก็จะมี ให้ลูกค้าทุกๆเดือนนะครับ ถ้าน้อยที่สุดนะครับในแต่ละรอบเดือนก็
ลงมาถึงแล้วเหรอ
อยู่ที่30ตัวนะครับ เพราะว่าเราจะจัด ชุดผสมนะครับให้ตรงกับส่วนใหญ่ที่จะเป็นเทศกาลสำคัญนะครับเพื่อ ลูกค้าที่นำไปเลี้ยงแล้วให้ตรงกับเทศกาลนะครับ ส่วนใหญ่หมูก็จะ มีราคาที่สูงนะครับ
ออกไปดิ
ในราคาหมูขุนนะฮะ
ดึงออกไปดิ นั่นออกไหม
สูงในช่วง ปีใหม่นะครับตรุษจีน นะครับแล้วก็ช่วงสงกรานต์นะครับ
ดึงมันออกดิเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งรับไม่ต้องรับหรอก
ก็จะเป็น ช่วงเวลานะครับที่ หมูค่อนข้างจะเป็นราคา ในทุกๆปีนะครับ อยู่3ช่วงนี้ผมก็จะทำหมูนะครับ ออกมาเป็นพิเศษนะครับในช่วงเดือน ก่อนหน้าเดือนที่จะเป็น งานเทศกาลนะครับ 3-4 เดือน ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นก็จะนำน้ำหนักที่ ได้ในแต่ละตัวนะครับไปเฉลี่ยรวม และเฉลี่ยต่อตัวมานะครับชุดนี้ก็อยู่ที่14 โลเศษ นะครับน้ำหนักเฉลี่ยแล้วนะฮะ ก็ถือว่าตัว ค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับก็จับขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ ทุกท่านนะก็เตรียมจะส่งให้กับลูกค้า นะครับในช่วงเช้าเพราะว่าจับหมูช่วงเช้าก็อากาศไม่ค่อยร้อน นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถโทรมาสอบถามนะครับลูกหมูได้นะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านบนเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ